สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ สเปนเอาชนะฮอลแลนด์ไป 2-1 และญี่ปุ่นก็แพ้กับสวีเดนไป 1-2 ก็ทำให้สเปนกับสวีเดนได้ผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 เบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 0-3 ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 อัลเมเรียแพ้กับราโยเบกาโน 0-2 และเซบียาก็แพ้กับบาเลนเซียไป 1-2 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 นีสเสมอกับลิว 1-1 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 โวเลนดัมแพ้กับวิเทสไป 1-2 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 สปอร์ติ้งบลากาแพ้กับฟามาลิคาไป 1-2 ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 แทบซันสปอร์เอาชนะอันตันยาสปอร์ 1-0 ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 อัลอาลีเอาชนะอัลฮาเซมไป 3-1 ผลฟุตบอลไทยลีก 1 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 นครปฐมยูไนเต็ดเสมอกับการท่าเรือ FC 2-2 และโปลิศเทโร FC ก็เสมอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 2-2 ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 พัทยายูไนเต็ดแพ้กับสมุทรปราการซิตี้ไป 1-2 ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 ฮามอริเปต้าเสมอกับเลบันเต้ 1-1 และเลอันเบยาโดลิดก็เอาชนะสปอร์ติ้งคีคอนไป 2-0 นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ